สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามามากินข้าวนะแม่ตุ่น กินรอพอชุบเพิ่นยังอาบน้ำอาบในอยู่แม่ตุ่นไม่ได้รอนะ แม่ตุ่นพลาดเราได้กินก่อนเราได้
ลงมาล่างไหม
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้
ล่างไหมเบิด
อ
นะ
นี่กับข้าวเรากะ
เดี๋ยวมันจะเจ็บล้าง
<laughs> พักก็มาเป็นสวนเราเด้อพี่น้องทั้งล่างพี่ก็มีอยู่กับมั่งพี่ <laughs> หลายพี่น้องเอ้ย กินผู้เดียวบ่ได้เสาะ มื้อนี้นะ น้องหลาเพิ่นเฮ็ดกินให้กินเรียบร้อยละ กับข้าวมื้อนี้ก็บ่มีหยังเด้อพี่น้องจ้า น้องหลาเพิ่นตำหมักถั่วเพราะว่าแม่ตุนอยากกินตำหมักถั่วคืออยากตำหมักถั่วแล้วก็ ให้เพิ่นเฮ็ดอันนั้นหมูกรอบ หมูกรอบสามชั้นจ้ะพี่น้องจ้า <laughs> เอ้ามาแต่โยกให้พี่น้องเบิ่งความมันบ่ได้กิน <laughs> เสนอหลายแล้วก็ถั่วกินกับ อืม อันนี้ก็ตำกุ้ง อันนี้ก็
เอา
ก้อยหมูน้ำตก
ไปล้างพามา
ของพ่อชุกเพิ่นมักอันนี้นะเพิ่นเฮ็ดเอง มามาบ่หลายย้ายห่างแม่ตุนกินก่อน รอพ่อชุกไม่ไหวแล้วแม่ตุนต้องกินก่อน
ไม่ต้องเปียกหรอก พาไปเลย
ผักก็งามงามพี่น้องเอ้ย
ล้าง ตัวให้ล้างล้างแล้วก็ทาทา
เอาหั่นแล้วล้างมันเป็นอะไร
มันจะติดไปเลย
แล้วล้าง
โอเค
อืมแซ่บพี่น้อง แซ่บผักเออ หมูกรอบน้องหล่ะคักบ่ <laughs> กรอบหรือดำพี่น้อง โทษทีนะพี่น้องเบิ่งใกล้ๆก่อน <laughs> เห็นเห็นเขาเห็ดกินแล้วหืดยาน้องเขาพี่น้อง หมูกรอบกินกับตำบักถั่ว
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มามากินข้าวรอบดึกนำกันเด้อครับ โอ้มื้อนี้เจ้าได้ยังกินหลายเนาะแม่ใหญ่ บานเลยติ กินคนเดียวบ่ฮ้องกันเลยเนาะใหญ่ป๊าด
บ่ ผมเมื่อยขาแล้ว
อ่ะเบิดข้าวครึ่งกล่องแล้วบัดนี้เสร็จ
เดี๋ยว
กินบ่ทันเราแล้วเด้อบัดนี้สิเฮ็ดคำใหญ่ๆนะพี่น้องจำบิจำบิ
ห้องสามรอบประมาณเทื่อแม่ตุ่นฟันแล้ว
กินสามคำให้มันเบิดไปเลยเรา ชาโตกินเร็วแท้พ่อใหญ่นี่ว่าสิว่า
อืม ว่านั่นแหละ นี่แก้วยำบ่
อืม สิกรอบคักอยู่ดอก
ขอโทษด้วยพี่น้องหมุนหมุนกล้องจังหน่อยก่อน มาบัด ลุยต่อกันเด้อ มามาพี่น้องมา พี่น้อง อยู่ฝั่งไทยฝั่งลาว อยู่เมริก <laughs> โทษที่อยู่เมืองนอก ในประเทศนอกประเทศจ้ะ มากินข้าวในแม่ตูนพอสุกเด้อค่ะ ดีใจหลายแล้วว่าก็บอก
อืม
แม่ตูนน่ะดีใจของมือดอก เนื้อก้อยน้ำตกเจ้า
อืม น้ำตกไสล่ะ
อืม น้ำตกพิว
<laughs> มีหลายตกเลยพี่น้องเนาะ น้ำตกเขาตะเมาตกเขาดิน อืมหลายตกนะอยู่นี่ก็มีสองตกแล้วนะนี่นะ จังหวัดระยอง เท่าที่ฮู้นี่นะ
น้ำตกพิว จันทบุรี
มื้อนี้มันก็สิตกบ่ฝนตกแห้งค่ะ น้ำต้นตาด
มื้อนี้ขอโทษเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัย กินข้าวเที่ยงบ่ได้เรียกพี่น้อง แม่ตูนว่าว่าจะพาพี่น้องมากินตอนแรกมันจัง ได้กินแซ่บก็กินข้าวเที่ยงอะพี่น้องเอ้ยแม่ตูนน่ะบ่ค่อยได้กินมันเมื่อยล้าแล้วเลยอยากพัก
ฝนตกง่ำมื้อนี้
อืมฝนก็ตกพร้อม <laughs> ปบหุบหอบหุบหอบอยู่เขาไปอยู่ใต้ทุนบ้านเพิ่นน่ะบ้านเพิ่นมีใต้ทุนเนาะ
อืม
เขาไปอยู่นั่นแหละโอ้ยจะแม่นซ่านเนาะว่ะ อย่าแม่นลำบาก
ตกแห้งแน่มื้อนี้พี่น้อง มันทำงานตกแต่อยู่นี่บ่ตก
อยู่บ้านบ่ตก
อยู่บ่อกุ้ง
อยู่บ่เฮ็ดงานแบบว่าฝนแห้งแท้
แปลกว่ะ อืม
น้ำไหลดินไหลหญ้า มันมากกว่าเทือนน้ำแห้งครึ่ง
อืมบ่ไกลปานใดเด้ แค่กิโลเดียวมันเนี่ย
โลสองโลพันเนี่ย
ฝนตกนำทางพี่น้อง ออกจากถนนใหญ่แล้วบ่บ่ถึกฝนดอก มันตกไปตามถนนใหญ่เลย มื้อนี้
แจ้ง มาเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ที่เคารพ อยู่ใกล้และอยู่ไกลห้องอีกรอบสอง ลูกหลานอยู่ใกล้อยู่ไกลบ้านเหนือบ้านใต้ก็มากินข้าว ตอนแรกๆดึกๆนะแม่ตูนเด้อจ้าคุณพี่คุณน้อง กินข้าวอาหารลาวๆบ้านๆเด้อจ้าพี่น้องจ้า แซ่บๆบ่แซ่บก็แซ่บเอานี่เดี๋ยวเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบ่แซ่บเฮาก็แซ่บกับข้าวเฮา
หมูกรอบ
อืม
สี่ชั้น
แปด
กินก็ บ่ปานใดแล้วพี่น้อง ฟันยังบ่ปงเบิด ฟันฟันปงเบิดมื้อใดโอ้กินแซ่บอีหลี แต่ฟันหน้าตอนนี้ กินยาก ฟันหน้ามันเกิดก่อนฟันหลังเนี่ย
เป็นไงเนี่ยเอ้ยเจ้า แต่คือโซดีแท้
ฝนตกเนี่ย
<laughs> ไปงานนำกันกับโตแต่ให้หมู่ดมเพิ่นโอ้ยจะแม่นดีกว่า อืม มันตกแล้วหนึ่งช่องเสื้อผ้าชุ่มๆนะพี่น้องเนาะ ขอเวลากินน้ำกันด้วยจักหน่อยพี่น้องจ๋า โอ้ย โอ้ยมีแห้ง กินข้าวแล้วก็กินน้ำปานเป็ด
อืม อิ่มน้ำเด้อเจ้า
แมน
มื้อนี้ฟ้ามันฮ้องทางพี่เด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นฮ้องทางภูกระดึงเด้มื้อนี้ฮ้องทางระยอง ตึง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 อยู่พี่มื้อนี้อืมจนตื่นมันก็แถมกับรถมาเทดินเนี่ยอัดก้นตั้งห้วยมีหยังฟ้ามันคือมาตั้งไกล <laughs> มองไปแล้วโอ้โธ่รถเทดินตัวว่ะ <laughs> ตีหาคันรถมาเทดินมื้อนี้ก็พอ
พี่น้องเอ้ยพ่อสุก
พอสุก ตื่น ตัดหญ้าอยู่ก็ตื่นว่าแม่นเครื่องตัดหญ้าระเบิดบ่ <laughs> เป็นไปแล้วก็ได้เป็นไป
ขอโทษเด้อพี่น้องอยากว่าพ่อใหญ่สุกตื่น อันเพิ่นอยู่คนละทางเนาะเพิ่นมาตัดหญ้าทางหลังแม่ตูนแม่ตูนถอนหญ้าก็ไปก่อนแม่นบ่แม่ตูนถึงหัวแล้วเพิ่นไปอยู่ทางกลางยังอยู่ทางหลังรถอืมมาถอกดินเพิ่นบ่เห็นเพิ่นก็มาตัดหญ้าเตะเตะ
อืม ตัดหญ้ากำลังดีพี่น้องเออฝนกำลังสิตกนะมันลมพัดเย็นช่วยๆ
บัดอัน รถเทดินลงไปตื่นไป
ตื่นบักใหญ่เลย
มาตูน
หยุดหยุดตัดหญ้าเลยมันหยางว่ะเออ
อืมเอ้ยก็หลายพี่น้องเบื่อเบิ่งอะ
ฮะ
ลาพี่น้องก่อน
โอ้ถึงเวลาแล้ว
อืม
เวลาแล้วบ่อยากจากเด้อเวลานั้นก็ไล่มาเนาะ
สำหรับคลิปนี้ก็พี่น้องจ๋าขอลาไปก่อนเด้อไปพ้อคลิปหน้าเด้อจ้าถ้าไม่สุภาพก็ขอโทษขออภัยนะคะแม่ตูนก็อยากหัวอีหลีพอสุกพูดก็ดีจักเฮ็ดได้ไดเนาะ
จะกินกันหลังไมค์นะพี่น้องเนาะ
จ้าขอบคุณมาก
ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนเด้อครับเงินทองไหลมาเทมาสวัสดีครับผม